Pubg สองสองมาแววเอาดิเอาดิ ขอยิงคน วันเนี้ยอยากเป็น number one นะครับ ไปดิไปตามเพื่อนดิ แบบสองคูณสองเอาเลยเดือดเดือด คลิปก่อนเราฝึกเป็น sniper คลิปนี้เรามาฝึกล่าคนดีกว่า จะล่าคนหรือโดนคนล่ากันนะ ปืนอะปืน เฮ้ยไม่มีปืนเหรอ โอ้โห โอ้ยเจอละ ใครยิง ตรงไหนบนเขา scope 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 ได้ละ ตัวไหนยิงกู ล้มไปดิ ไม่ยิงงั้นก็ตายไปซะ มันวาร์ปได้เหรอ What the fuck กูเห็นมึงนะ มีตัว โอ้โห ยิงลมละคมกริบเชียวนะกู ผมไม่ต้องฟาร์มแล้วมั้งของเนี่ย แม็กสองร้อยกว่านัดไอ้เหี้ย กูจะเอาไปยิงใครวะ เฮ้ย โอ้โหไอ้ชิบหาย กูต้องการยา เอ้าไอ้เหี้ยมึงว่ามาไงเนี่ย What เกม PUBG เกมคนวาร์ป โปรวะนี่ ใช่เปล่าวะมันวาไวเกินไปไหม มันวาร์ปได้อะ ก็ไม่นะ อะไรยิงนักหนาวะไอ้เหี้ย ประตูจะไปไหนของกูเนี่ย อ๋อมาโบสถ์ดีกว่า ไปหาหลวงพ่อแบบ หลวงพ่ออยู่ไหมครับ โอ้ยหลวงพ่อไม่อยู่ แต่ปืนอยู่เพียบ นะเก็บไว้สักหน่อยเผื่อไว้ อืม เอาเดี๋ยวไอ้เหี้ยสี่ร้อยนัดอะมึงอย่าไปยิงใครอะแค่นั้นแหละ โอ้ตายเหี้ย สิ่งที่กูต้องการนะสโคป กูต้องการสโคป อุ้ยเก็บตังค์ก่อน คูณสี่อะ ไม่เอาดีกว่า กูได้สโคปมาแล้ว เอา แล้วสโคปกูอะ เอา กูกูซื้อคูณสี่ไปหรือเปล่าหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่สิกูซื้อหมวกเอ้ยกูกูหลอนเหี้ยอะไรเนี่ย ไปกันเลยเพื่อนๆ นายคิดว่านายจะวิ่งไปไหนกันล่ะ เฮ้ยเฮ้ยกูโดนยิงเฮ้ย เฮียนั่นยิงมาจากไหนวะ คิดว่ามึงเฟี้ยวลอยหลังอะ กูเห็นมึงนะ แม้มีหลบซะด้วย ไปดีกว่า เฮ้ย มึงใครมึงใคร วิ่งสิครับลอย อะไร อยากยิงให้มันยิงไปเถอะ ขอวิ่งเข้าวงก่อนแล้วกูจะตายเฮีย ชิบหายแล้วกูจะตาย วงเอ๋ยหยุดรอผมก่อนวง กูตายเฮียแม่งเกือบตาย วิ่งเข้าวงก่อนละ มึงอยากยิงกูมึงยิงไปเลยกูวิ่งเข้าวงแล้วกูไม่สนใจเฮียอะไรแล้วตอนนี้ ยิงมาจากไหน โอ้เห็นละบ้าน บ้านเห็ด สอยมันก่อนเลยเพื่อนฉันขอไปหลบปั๊มยาแป๊บ หมอบ ใครใครยิงมาตรงไหนใครใครยิงจากไหน เฮ้ยตานี้มีสิทธิ์จะที่หนึ่งนะเอ้ย ใครมันยิงกูวะโอ้เห็นละ ปืน ไอ้เหี้ยตรงตายหาละ กูเพิ่งปั๊มยาไปมึงเอากูเลยเนาะ ไม่รู้แหละว่าตรงไหน โอ้เห็นแล้ว ใต้สะพานอย่างนั้นนะ คิดว่าจะยิงฉันคนนี้ ฮะแน่ ฉันเห็นนายนะ ตายไปซะ คิดว่าเฟี้ยว มาดักยิงกูอืม หืม ตรงไหน ตรงไหนพวกมึงอยู่ตรงไหน ฉันจะเป็นนักฆ่า อันนี้ กูเห็นมึงนะ ปืนกูโคตรตรงเลยเหี้ย ปล่อยแม่งไปแล้วกัน กูวิ่งก่อนละ ยืนปั๊มยาชิวๆ นั่นไง ไปดีกว่า <laughs> วงเอ๋ย ให้ฉันไปจากตรงนี้เถอะนะ กูไม่สนใจละ ไอ้เหี้ยวงก็ไปไวจังเลย แน่กูหลอน แล้วล่ะเหลืออีกไม่กี่ตัวเราก็จะชนะ <laughs> กูเอา เอ เค แทนไอ้นี่ดีกว่าวะ สี่ร้อยนัดไอ้เหี้ยยิงให้ตายยังไงก็ไม่หมดอ่ะ พวกมึงอยู่ตรงไหนกัน ตรงไหนวะ ไม่เห็นมีแล้ว เฮ้ยเพื่อน อีกห้าเอ้ยไม่อีกตัวเดียวนี่ ดื่มน้ำฉลองชัย ชนะแล้ว ไปกิน เอาไป กูให้ กูรวย กูมีเยอะ กูมีเยอะ เอาไปเลย ก็แชมป์มาครับ เอาไปหมดเลยพวก วินเนอร์ ก็ขอลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไม่ช้าก็เร็ว เดี๋ยวกลับมา